จ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เชิญเลยจ้าเพื่อนๆจ้า มาเด้อค่ะ มาฟังการถนอมอาหารเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งก็จะได้ต่อจากตอนที่แล้วนะคะ ซึ่งเราก็ทำบ่ทันเสร็จนะคะเพื่อนๆจ้า ค่ะมื้อนี้ก็ยายน้องก็พาเพื่อนๆเฮามาเฮ็ดต่อนะคะ ค่ะต่อจากไอ้ อี พี หนึ่งหรือตอนที่แล้วค่ะที่เฮาเฮ็ดไป ซึ่งเฮาก็เฮ็ดยังบ่ทันแล้วเนาะค่ะจ้ามื้อนี้ก็มาเริ่มกันนะคะ เริ่มเฮ็ดกันอีกต่อไปนะคะเพื่อนๆจ้าจ้าเฮาก็เริ่มคือการก่อไฟค่ะก่อไฟซะก่อนเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ <laughs> จ้าเฮาก็ก่อไฟเพื่อจ้าเอาหม้อเอาหม้อมาค้างค่ะ เอาหม้อมาค้างค้างไฟ ตั้งไฟค่ะ มาตั้งไฟคือเก่าล่ะค่ะ ตั้งไฟเพื่อเราสินึ่งนึ่งหน่อไม้ค่ะตึค่ะที่หน่อไม้ยายน้องเอาใส่ถังไว้ค่ะ เอาใส่ถังไว้ตั้งแต่ตอนที่แล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าซึ่งก็ยายน้องก็ยังบ่ทันได้ใส่น้ำเยอะนะคะ ใส่ใส่น้ำมานิดเดียว ใส่น้ำมานิดเดียวเพราะว่ายายน้องยกบ่ไหวค่ะ ถ้าใส่น้ำมาเยอะๆมันก็จะยกบ่ไหวนะคะค่ะค่ะต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยค่ะเด้อเพื่อนๆจ๋าค่ะเราก็สิได้อ่าเอามาตั้งไฟค่ะ หลังจากตั้งไฟแล้วก็สิได้เอาน้ำนะคะมาใส่จ้ะเอาน้ำมาใส่ค่ะเพื่อให้เราจะได้ทำการนึ่งค่ะ น้ำก็เราก็ก็ก็การใส่น้ำใส่น้ำอยู่ข้างล่างที่ที่ยายน้องเฮ็ดให้เบิ่งน่ะค่ะก็คือเราเรามีเรามีฐานฐานตั้งฐานตั้งสำหรับตั้งถุงหน่อไม้ค่ะที่ยายน้องพาเฮ็ดให้เพื่อนๆเราเบิ่งแต่ตอนที่แล้วน่ะค่ะค่ะนี่เราก็เติมน้ำเติมน้ำลงไปเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าค่ะเอาน้ำลงใส่เพราะว่ายายน้องยกบ่ไหวแต่ที่จริงก็ใส่น้ำมาพร้อมโลดก็ดีก็เราจะได้มองเห็นระดับน้ำแต่แรกอันนี้ก็คือยายน้องกะไว้แต่แรกแล้วค่ะว่าสิใส่น้ำส่ำนี้ค่ะเราจะได้มองเห็นนะคะได้มองเห็นน้ำนะแต่ว่ายายน้องกะไว้ตั้งแต่พู้นแล้วคือยายน้องจมยกบ่ไหวค่ะมันหนักมันว่าหนักยายน้องยกบ่ไหวค่ะก็ต้องเอาน้ำที่ตวงไว้แล้วค่ะเอาใส่เอาใส่ไอ้หม้อมา <laughs> ยกมาต่างหากค่ะก็พยายามเทน้ำเอาน้ำลงใส่ไปลงนะคะเพื่อนๆจ๋าค่ะซึ่งเราก็ใช้เวลาเยอะอยู่ค่ะใช้เวลาเยอะอยู่ในการที่เราจะต้มที่เราจะต้มหรือเรานึ่งค่ะเขาเขาเอิ้นว่านึ่งค่ะถ้าต้มก็คือก็คือ ก็คือน้ำมัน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 จะอยู่ในน้ำอะค่ะถ้าต้มแต่อันนี้ยายน้องทำการนึ่งนะคะนึ่งซึ่งอยู่ในหม้อตรงนี้ก็ข้างล่างมันก็เป็นชั้นค่ะบัดนี้เราก็เอาผ้าเด้อค่ะเด้อเอาผ้ามาใส่บัดนี้ยายน้องบ่บ่มั่นใจค่ะบ่มั่นใจนำข้างข้างข้างหม้อค่ะเดี๋ยวยายน้องเอา เอาผ้า ค่ะเอาผ้าลง เอาผ้าลงนำข้างหม้อให้มันหนาๆก่อนผ้ารอบแรกยายน้องอาจสิ ผ้าบางๆผ้าบางบ่ดีเด้อค่ะ เอาผ้าหนาๆค่ะผ้าหนาๆใส่ค่ะ แป๊บเดียวนี่หม้อก็ร้อนแล้วเด้อ <laughs> เอามาตั้งบ่ทันโดนเลย ตั้งแป๊บเดียวหม้อก็ร้อนแล้วค่ะหม้อนี่ก็คันบัดนี้ร้อนแล้วก็ร้อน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 เด้อน่ะค่ะมันเป็นสแตนเลสค่ะสแตนเลสอย่างดีเลยเด้อค่ะอย่างสแตนเลสหมู่รุ่น เพิ่นเอาไปตั้งเฮ็ดไอ้หม้อน้ำชาแม่นบ่ค่ะ ค่ะเพิ่นเฮ็ดหม้อน้ำชาเนาะค่ะเนาะ อืม <laughs> ค่ะ อ่าใส่ผ้าใส่ผ้าแล้วก็คลุมคลุมไว้โปกไว้ค่ะเพื่อความร้อนความหยังเพิ่นสิระอุขึ้นมานะคะเพื่อนๆจ๋า ค่ะ เอาผ้าเอาผ้าใส่หม้องใดที่เราบ่มั่นใจว่ามันสิบางเราก็เอาผ้าไปหนุนอีกเด้อค่ะ เพราะว่าถ้ามันร้อน หม้อร้อนนี่มันจะไป มันจะไปดาดหรือมันจะไปเฮ็ดให้ถุงผ้าเราน่ะค่ะถุงไอ้ไอ้ถุงไอ้ หน่อไม้เราน่ะค่ะถุงพลาสติกเพราะว่าถ้ามันร้อนมันก็จะ ลวกลวกหดตัวหดตัวของเขาค่ะมันเขาก็สิ ไอ้อากาศสิเข้าไปข้างในได้นะคะเพื่อนๆจ๋าค่ะเราก็ต้องระวังตรงนั้นนะคะระวังตรงนั้นค่ะเพราะว่าเราบ่ได้ใช้หวดค่ะเราได้ใช้หวดนึ่งจั่งซี้ก็ ก็เคยเสียหวดมา มาหลายมาหลายใบแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า <laughs> พอเราก่อไฟแล้วไฟมันเลียมันเลียหวดจ้ะมันก็ไหม้ข้างนอกข้างนอกหวดจ้ะแล้วก็บางครั้งจั่งซี้เราก็ยก อาจสิลืมลืมคาวบ่ได้ไปยกเบิ่งน่ะค่ะบ่ได้ไปยกเบิ่ง ค่ะก็เอาฝาเอาฝาหม้อมาปิดอีกรอบหนึ่งก็ฝาซึงล่ะค่ะฝาซึงเก่ายายน้อง <laughs> มันผัดปิดได้กับหม้อนี่ค่ะจ้ะเพื่อนๆจ๋าปิดไว้เราก็ใช้เวลาในการนึ่งจักหน่อยเนาะค่ะเนาะค่ะ ใช้เวลาในการนึ่งจักหน่อย โดนอยู่ค่ะเราใช้เวลาโดนโดนนึ่งสมคะเนก็ว่า หม้อน้ำมันสิแห้งสิหยังค่ะเราก็จะเราก็เอาน้ำมาเติมอีกเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆจ๋า พยายามเติมน้ำไว้ค่ะเติมน้ำไว้เรื่อยๆนะคะ เราก็พยายามอย่าอย่าอย่าให้มันแห้งอย่าให้แห้งน้ำมันแห้งนะค่ะ ซึ่ง ยายน้องก็สิได้เอาน้ำมาเตรียมไว้นี่ค่ะเพราะว่าเราก็สังเกตสังเกตว่าสมคะเนนะคะสมคะเนเอาเราก็รู้รู้ในตัวเราเองนะคะว่าเราใช้เวลาโดนเวลานานส่ำใดเนาะค่ะในการนึ่งค่ะค่ะซึ่งยายน้องก็กำหนดเวลาให้บ่ได้ดอกค่ะ กำหนดเวลาให้บ่ได้ก็นึ่งก็คือสมคะเนว่าน้ำที่เราใส่น่ะค่ะมันมันบก แก่น้ำมันบก มันบกมันมันมันจะแห้งหม้อมันจะแห้งนะคะเราก็เติม ซึ่งยายน้องก็กำหนดเวลาว่าจะต้องใช้เวลาเท่านั้นชั่วโมงเท่านี้ชั่วโมงบ่ได้ค่ะ อันคือ คือเรา เราเตรียมเตรียมเตรียมการนึ่งในตัวของเราเองค่ะว่าเราสิใช้เวลาส่ำใดมันสิเหมาะส่ำใดแต่การเติมน้ำนี่ยายน้องสิเติมน้ำอยู่สามครั้งนะคะ การเติมน้ำยายน้องสิเติมสามครั้งคือกำหนดกันก็คือสามครั้งคือสมคะเนที่เราคิดว่าน้ำมันจะแห้ง เราเติมลงไปเลยค่ะ เพราะว่าเราบ่ได้ยกขึ้นเบิ่งคือคือเรานึ่งแบบนึ่งซึงนึ่งหยังที่เราจะยกขึ้นเบิ่งน้ำนะคะเนาะเรากะกะคะเนเอาเบิ่งเอาค่ะนึ่งค่ะซึ่งยายน้องก็นึ่งเติมเติมน้ำไปสามครั้งค่ะหลังจากนั้นก็ยายน้องก็ปล่อยทิ้งไว้ทิ้งไว้ในกลางคืนนั่นล่ะค่ะก็สมคะเนว่าเราก็รู้อยู่แล้วค่ะว่ามันจั่งใดก็บ่แห้งก็ก็ก่อไฟใส่ไว้แล้วก็ปล่อยยายน้องก็ปล่อยเลยค่ะปล่อยไว้จนฮอดยามมื้อเช้าค่ะยามมื้อเช้ามาไฟมันก็มอดค่ะ จ้ะไฟมอดแล้วเราก็เตรียมการนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็มันก็ ซึ่ง เพิ่นก็ยัง ยังร้อนอยู่เด้อค่ะเพิ่นบ่ทันได้เพิ่นบ่ทันเย็นเด้อค่ะเพราะอยู่ในหม้อนี่ขนาดกลางคืนน่ะไฟก็ดับแต่กลางคืนเพิ่นก็ยังมันก็ยัง ยังยังร้อนอยู่ค่ะ ร้อนร้อนอยู่ค่ะร้อนอยู่เพิ่นยังบ่ทันเย็น แต่เราก็พอสิจับได้ค่ะพอสิจับพอสิบายได้ แต่ก็ร้อนร้อนอยู่ค่ะ เพราะว่าหม้อนี่ร้อนโดนนะคะเพื่อนๆจ๋านี่ค่ะเพื่อนๆจ๋า นึ่งเฮ็ดจั่งใดเราสิรู้ว่ามัน พอเอาหรือบ่พอเอาโอ๊ย ส่องเพื่อนๆก็เห็นดีเห็นคักชัดเจนบ่น้อจ้าเพื่อนๆจ๋า จ้า เพราะว่ายายน้องบ่เห็นไอ้ บ่เห็นหน้ากล้องนี่ค่ะเราสังเกตสังเกตว่ามันมีน้ำจ้ะมีน้ำอยู่ไอ้ไอ้ ในถุงมันเนี่ยค่ะน้ำน้ำกับน้ำหน่อไม้น่ะมันจะออกมามันจะเป็นสีเหลืองใสใสแบบเหลืองๆใสใสเด้อค่ะเด้อใสจั่งสิใช้ได้ ค่ะให้เพิ่นใส ใส ถึงแม้ว่ามันจะออกเหลืองแต่จะต้องเหลืองใสค่ะใส เพราะว่าหน่อไม้มันมันมันก็จะเหลืองอยู่แล้วค่ะ ใสบ่ให้มีขุ่นอย่าให้อย่าให้น้ำเพิ่นขุ่นนะค่ะเด้อ ค่ะ โอ้ยยายน้องก็มองบ่เห็นหน้ากล้องเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ๋ายายน้องมองน้อง มองบ่เห็นหน้ากล้องขอโทษเด้อค่ะเพื่อนๆจ๋าค่ะ นั่นก็ล่ะค่ะเราก็สังเกตเบิ่งตรงนั้นนะค่ะเด้อสังเกตเบิ่งว่ามันมีน้ำ อุ้ยร้อนก็ร้อน <laughs> มันก็ร้อนอยู่ล่ะค่ะร้อนค่ะ <laughs> แต่ละถุงก็สังเกตสังเกตเบิ่งซั้นล่ะค่ะสังเกตเบิ่งน้ำของเพิ่นว่าน้ำเพิ่นในในถุงน่ะมันเป็นจั่งใดนะค่ะมันก็จะออกใสๆค่ะ ก็ขอโทษเด้อค่ะเพราะว่ายายน้อง ไอ้มาปรับภาพตรงนี้นะคะปรับภาพตรงนี้มันก็เลยบ่เห็นบ่เห็นชัดเจนในน้ำในถุงนั่น พอยายน้องปรับภาพเพราะมันมีภาพที่บ่ บ่เป็นตาเอาอยู่ ด้านหนึ่งค่ะยายน้องก็เลยก็ต้องปรับบัดนี้มันก็เลยบ่ค่อยเห็นนะคะบ่ค่อยเห็นค่ะ ซึ่งยายน้องก็ส่องให้เพื่อนๆบ่เห็นตรงนี้ค่ะเดี๋ยวก็มันก็ แต่ก็ก็นั่นล่ะค่ะสังเกตตรงนั้นล่ะค่ะสังเกตสังเกตว่ามีน้ำแต่ละถุงนะค่ะเด้อ เรานึ่งแล้วเราสังเกตเบิ่งค่ะแล้วก็สังเกตเบิ่งว่าไอ้ ถุงเราน่ะมันรั่วบ่ สังเกตพร้อมเด้อค่ะเราใช้ใช้ความสังเกตตัวนี้คือเราใช้ความสังเกต ว่าถุงเรามันจะรั่วรั่วบ่ค่ะเพราะว่าบางครั้งมันก็ ถุงก็อาจสิสิรั่วสิหยังโดยที่เราบ่รู้น่ะค่ะ จ้ะ ร้อนร้อน จ้ะเราก็เอาออกมาเอาออกมาแล้วเราเอามาเอามาไว้ให้เพิ่นเย็นนะค่ะเอามาวางเอามาไว้ให้เพิ่นให้เพิ่นเย็นตัว ให้เพิ่นเย็นตัวของเพิ่นน่ะให้เพิ่นเย็น โอ้เนาะยายน้องก็บ่เห็นบ่เห็นหน้าจอเนาะค่ะเนาะ คือมันเวลานั่นน่ะก็ มันจั่งใดล่ะค่ะเวลาเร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 านี่แล้วมันมันมันกลับหน้ากล้องเบิ่งบ่ได้เนาะค่ะก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเพื่อนๆจ๋ามันบ่ชัดเจนตรงนี้ล่ะค่ะค่ะอยากให้เพื่อนๆเราเห็นก็ค่ะ ค่ะเบิ่งเด้อเพื่อนๆจ๋าผ้าผ้าที่ผ้าที่ยายน้องรองค่ะ ค่ะเราใช้ผ้าที่หนาๆเด้อค่ะเพราะว่าไอ้ตรงข้างมันเนี่ยมันมันไอ้ข้างหม้อน่ะค่ะมันร้อนมันร้อนค่ะเพราะว่าเราย้านมันลวกน่ะค่ะใช้ใช้ผ้าที่หนาๆค่ะรอง รองไว้เพื่อบ่ให้ไอ้ไอ้ถุงถุงมันถ้าถ้าถุงมันถูกมันถูกข้างหม้อจั่งซี้ค่ะมันจะดาดดาดหม้อดาดถุงเราขาดเนาะค่ะเนาะถุงขาดถ้าถุงขาดนี่ก็เรื่องใหญ่อีกแล้วค่ะบัดนี้ถ้าถุงขาดหรือถุงมันรั่ว รั่วนิดหนึ่งบ่ได้แล้วค่ะรั่วนิดหนึ่งบ่ได้ ค่ะเป็นเรื่องใหญ่เลยต้องฉีกเลยถ้าถ้ามันขาดแล้วก็ฉีกออกเลยฉีกออกเอาทิ้งเอาทิ้งน้ำมันทิ้งให้เบิดค่ะแล้วก็หน่อไม้เรามาแพ็กถุงใหม่เฮ็ดใหม่แบบคือจั่งเราใส่ใหม่ทีแรกน่ะค่ะ หัดถุง เอาอากาศออกให้เบิดคือคือคือตอนแรกน่ะค่ะ อ่ามัดใหม่มัดให้เบิดค่ะบัดนี้เอาลงนึ่งใหม่ค่ะนึ่งใหม่นึ่งตั้งแต่ถุงนั่นน่ะมันสิเปลืองไฟตรงนี้ค่ะนึ่งแต่ถุงที่มันขาดมันสิขาดจากถุงเราก็นึ่งนึ่งเท่านั้นล่ะค่ะนึ่งนึ่ง นึ่งให้เพิ่นมีน้ำขึ้นคือกันคือเก่าจ้ะนี่ก็คือก้นหม้อค่ะที่ยายน้องเอาเอาไม้โตะแต่มีไม้มีอันนี้หนุนคือยายน้องยกขึ้นมาให้เบิ่งบ่ได้เพราะมันร้อนค่ะมันร้อนเพื่อนๆจ๋าเพราะมันจะมีชั้นชั้นวางชั้นวางบ่ให้บ่ให้ถุงหน่อไม้นี่ถึงน้ำไงคะบ่ให้ถึงน้ำถ้าถ้าถึงน้ำมันก็สิคือการต้มไง <laughs> ถ้าบ่ถึงน้ำจ้ะมันจะก็คือเรานึ่งค่ะจ้ะนั่นล่ะค่ะมันก็ยายน้องก็สิเฮ็ดเฮ็ดเป็นชั้นเฮ็ดเป็นชั้นค่ะวางนี่ล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋านะวางเอาน้ำน้ำมันก็สิอยู่ข้างล่างค่ะเอาวางไว้ข้างบนนี่ล่ะค่ะคือการมันจะเป็นการนึ่งนะคะเป็นการนึ่งเพื่อนๆจ๋าค่ะสังเกตเบิ่งเด้อค่ะเด้อนี่คือการที่เฮาเขาเอิ้นนึ่งค่ะบ่แม่นต้มนะคะเพื่อนๆก็อาจสิสงสัยว่าต้มบ่หม้อขนาดนี้มันต้องต้มนะแม่นบ่ค่ะอ่าแต่ยายน้องเป็นหยังจั่งค่อยเอิ้นว่านึ่งค่ะก็มันก็คือการนึ่งนึ่งอีหลีล่ะค่ะนึ่งค่ะนี่คือนึ่งนึ่งแต่ว่ายายน้องเชื้อไฟที่ยายน้องใช้ก็คือฟืนน่ะค่ะใช้ฟืนก็โชคดีไปว่าหม้อนี่มันก็ขัดง่ายค่ะขัดง่าย <laughs> ถึงถึงเพิ่นสิดำแต่เพิ่นก็ล้างง่ายขัดออกง่ายนะคะค่ะหลังจากนั้นเราก็จะทิ้งทิ้งไอ้ไอ้หน่อไม้ไว้ให้เพิ่นเย็นนะคะให้เพิ่นเย็นโตให้เพิ่นเย็นโตเย็นคันถ้าเราสังเกตว่าแล้วมือเราจับจั่งซี้เราก็สิรู้ว่าเย็นค่ะแต่ว่าเย็นเย็นแบบใดบางครั้งบางครั้งก็อาจสิอุ่นๆนิดๆน่ะบ่ได้เด้อค่ะอุ่นบ่ได้ปล่อยให้เย็นสนิทเลยค่ะคำว่าเย็นสนิทเราก็สิสังเกตเบิ่งว่าเพิ่นจะบ่มีเม็ดมีเม็ดเม็ดน้ำน่ะเม็ดน้ำอยู่ข้างในมันจะเป็นเม็ดเป็นเม็ดเกาะเด้อค่ะหรือถ้ามันร้อนมันจะมีเม็ดเม็ดน้ำเกาะอยู่หั้นแต่ถ้ามันเซาถ้ามันบ่ร้อนแล้วน้ำมันก็จะระเหยออกตรงนั้นแต่จะบ่มีบ่มีน้ำเกาะในถุงนะคะเนี่ยนี่นี่ล่ะค่ะเราก็สิได้เอาไว้ค่ะน้ำน้ำน้ำอยู่ตูดเพิ่นน่ะค่ะมันจะออกเหลืองๆเหลืองๆใสๆจั่งซี้ล่ะก็อยู่ตูดไอ้ไอ้ก้นถุงหรือก้นถุงน่ะตูดถุงก้นถุงนะคะเด้อค่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าน่ะเราตะแคงเบิ่งก็ได้นะคะน้ำจ้ะนี่น้ำมันสิอยู่ตรงนี้นะคะนะน้ำเพิ่นจะใสใสจั่งซี้ล่ะค่ะจะออกใสถึงแม้เพิ่นจะเหลืองแต่เหลืองใสค่ะเหลืองเหลืองใสแล้วเราจะได้สังเกตตรงนี้ล่ะกันสังเกตการสังเกตถุงก็สังเกตว่าถุงนี่มันจะเน่าหรือบ่มันจะเสียบ่นะคะเราก็สังเกตตรงน้ำน้ำนี่แหละค่ะถ้าน้ำมันมีสีขุ่นก็คือคือเพิ่นเน่าเด้อค่ะเด้อถ้าขุ่นถ้าสีเพิ่นขุ่นน่ะคือการสังเกตนะคะค่ะหลังจากเพิ่นเย็นโตแล้วเราก็มาทำการ ซ้อนถุงค่ะซ้อนถุงอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆจ๋าค่ะตอนนี้ก็ยายน้องก็ขอใช้เวลาในการ ใส่ถุงก็เอาถุงอีกมาซ้อนแบบว่าเราก็สิใส่ถุง ถุงที่มันใหญ่รุ่นใหญ่ใหญ่กว่ากว่าถุงตัวนี้ไปนิดนึงนะคะอ่าต้องใส่ถุงที่ใหญ่กว่าถุงที่เราจะนี่เขามาซ้อนอีกเป็นถุงที่สองนะคะซ้อนซ้อนถุง อ่า ซ้อนแล้วก็ก็รัดค่ะโดยที่เราก็รีดรีดอากาศอยู่ค่ะแต่ว่าบ่ถึงกับรีดถึงกับซ้ำเราไอ้นั่นว่าว่าแต่อย่าให้มันพองอย่าให้มันพองอากาศข้างในก็พอค่ะก็รีดออกสิ ให้ให้เพิ่นนี่ลงจักหน่อยเท่านั้นแหละค่ะ ค่ะเพราะว่าเราก็ต้องใส่ใส่ถุงที่มันใหญ่กว่า กว่าถุงที่เราหน่อไม้ขึ้นไปอีกคนละรุ่นน่ะก็รีดอากาศออกจักหน่อยแค่นั้นก็พอก็รัดรัดให้แน่นนะคะรัดให้แน่นที่สุด อ่าแน่นที่สุด คือเอาจนบ่บ่สามารถที่จะแก้ได้ค่ะอ่า เอาแบบเราแก้บ่ได้เลยเด้อค่ะเด้อรัดรัดให้แน่นเลย ค่ะก็ทำการ เอาถุงมาซ้อนมาซ้อนแล้วก็ รัดถุงให้ดีนะคะถุงบัดนี้ถุงรุ่นนั้นใหญ่บัดนี้ถุงรุ่นนี้ใหญ่คัก <laughs> เพราะว่ายายน้องบ่ซื้อค่ะบ่ได้บ่ซื้อมันเป็นถุงเก่าที่ยายน้องใช้มาแต่ปีแต่ปีกายนี่ค่ะใช้มาแต่ปีกายนี่เพราะว่าเฮ็ดสูตรนี้นี่สิบ่ บ่เน่าเด้อค่ะถ้าเฮ็ดแบบแบบยายน้องเฮ็ดน่ะค่ะนึ่งนึ่งจนจนเขามีน้ำตรงนี้ที่เพิ่นเน่าน่ะก็คือหนึ่ง ที่สาเหตุเพิ่นเน่าก็คือเพิ่นหนึ่งเพิ่นรีดอากาศออกบ่เบิด ตอนก่อนที่เราจะจะแพ็กนึ่งน่ะค่ะเนี่ยเราต้องรีดอากาศเด้อค่ะเด้อรีดอากาศให้เบิดเลยตอนเราแพ็กก่อนก่อนที่เราจะนึ่งน่ะค่ะ อย่าอย่าให้ให้เรามั่นใจจนว่าบ่มีอากาศอยู่ข้างในแล้วค่ะแล้วก็รัดให้ดีๆรัดให้ดีๆค่ะพอนึ่งพอเพิ่นเราก็มาสังเกตเบิ่งว่าถุงมันซึมมันรั่วหรือบ่ก็สังเกตตอนที่ถุงมันเย็นแล้วน่ะเย็นแล้วเรามาบายเบิ่งถ้า ถ้าถุงใดตูดมัน จะชุ่ม หรือมันมันมันมีน้ำที่มันจะเปียกมือเราตอนเราไปจับเบิ่งน่ะค่ะ นั่นล่ะคือคือเพิ่นเพิ่นมีเพิ่นผิดอากาศแล้วอะผิดอากาศตั้งแต่แรกแล้ว อย่าแพ็กเด้อค่ะอย่าแพ็กถุงเข้าไปอย่าเอาถุงไปซ่อนเอาแกะเลยคันเราบ่เฮ็ดกินตอนนั้นก็คือ ก็ต้องเสียเวลานึ่งใหม่คือคือที่ยายน้องว่านั่นล่ะค่ะเสียเวลาเปลี่ยนถุงใหม่ รัดให้ดีๆอีกนึ่งใหม่ค่ะจนกว่าเขาสิมีน้ำออกมาแต่ว่าน้ำนึ่งใหม่รอบนึ่งใหม่นี่น้ำเขาจะบ่เยอะคือตอนเรานึ่งตอนแรกนะคะ น้ำเขาก็จะบ่เยอะนะคะ เนี่ยค่ะแม้กระทั่งแพ็กถุงรอบที่สองเนี่ยเราก็ ก็เอาอากาศออกก็เอาอากาศออกหมายถึงบ่ต้องให้เพิ่นไปเป็นอากาศ อยู่ข้างในน่ะก็พอค่ะแต่ตรงนี้เราบ่เราบ่ละเอียดถึงขนาดนั้นนะคะเราบ่ละเอียด ค่ะ ค่ะ ซึ่งก็มีถุงไอ้ถุงหนึ่งที่มันที่ยายน้องเอาเอาขวัญตอนที่กวนออกค่ะ เสียดายมันเพราะความอ่อนของเขายังยังอยู่น่ะค่ะ ค่ะยายน้องก็เลยเอามาแพ็กเอาใส่ถุงหนึ่งไว้ แล้วก็เออเอามาใส่กันสองถุงก็ได้ค่ะสองถุงเพราะว่ามันน้อย แล้วถุงที่มาซ้อนมันใหญ่ค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะ เอาถุงแพ็กถุงซ้อน <laughs> ซ้อนไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆจ๋ามัดมัดให้ดีๆรูดรีด รีดอากาศออก นี่ล่ะค่ะถ้าเราเฮ็ดถ้าเราเฮ็ดได้ขนาดนี้เราก็สามารถที่สิเก็บไว้กินโดนได้ค่ะ ก็มันจะบ่คือหน่อไม้อัดปี๊บเนาะน่ะค่ะ ถ้าเราอัดปี๊บจั่งซี้ ถ้าเราเปิด เปิดแล้ว คนสมัยแต่กี้นี่เพิ่น ก็ ก็ ก็บ่ถึงกับว่าโดนเนาะค่ะบ่ถึงกับว่าโดน แต่สมัยที่ ยายน้อง ก็ได้ก็มีก็มีก็มีลูกแล้วก็มีลูกแล้วได้ลูกลูกก็ใหญ่แล้วเด้อลูกก็ใหญ่เข้าโรงเรียน ป. หนึ่ง ป. สอง นี่ยายน้องยังบ่ทันได้มีไอ้บ่ทันมีตู้เย็นค่ะ แล้วก็บ้านบ้านเราก็บ่บ่บ่ทันบ่ค่อยมีตู้เย็นกันนะค่ะค่ะช่วงช่วงนั้นบ้านหลังใดที่มีตู้เย็นก็ถือว่าเป็นบ้านที่มีอันจะกินแหน่นะค่ะสมัยแต่กี้นะคะพอที่สิได้เก็บเก็บไว้ในตู้เย็นได้นะคะค่ะแต่ว่า ไอ้ บ้านยายน้องไทบ้านยายน้องให้ว่าเบิดบ้านน่ะค่ะเบิดบ้านของยายน้องน่ะสิบ่มีผู้ผู้เพิ่นมีตู้เย็นนะคะถ้าเปิด ปิดหน่อไม้ผู้ใดเปิดก็ต้องนัดกันนะคะนัดกัน นัดกันไว้ สาเหตุเป็นหยังจั่งนัดว่าติค่ะเปิดแล้วเราจะต้องกินให้มันเบิดไงคะ เอาไปแจกกันน่ะผู้ใดสิเอาผู้ใดสิเอาเท่าใดผู้ใดก็คือเตรียมมาเอานำกันค่ะเอานำกันไปคือมันมันสิเก็บบ่ได้ค่ะมันเก็บบ่ได้ ค่ะหลังจากมัดแล้วค่ะค่ะเราก็จะ ค่ะยายน้องก็สิได้ใช้ ไอ้ปอฟางค่ะปอไอ้ปอฟางมามัด มัดเพิ่นค่ะ เดี๋ยวเตรียมเตรียมปอนะคะเนาะเตรียมปอฟางกัน เพื่อจะเอามามัดนั่นล่ะค่ะที่ยายน้องได้เว้าเรื่องปี๊บปี๊บอัดหน่อไม้น่ะค่ะแล้วบัดนี้ก็ทางการเพิ่นทุกมื้อนี้เพิ่นก็ห้ามเนาะค่ะเพิ่นบ่อยากให้เอาปี๊บไปอัดเพิ่นก็ว่ามันมีไอ้สารตะกั่วแล้วมีอิหยังก็ที่เขาขึ้นสนิมบางครั้งไปโดนปี๊บที่มันขึ้นสนิมนี่ก็คืออันตรายน่ะค่ะ ค่ะเนี่ยเพิ่นก็เลยมาดัดแปลงเปลี่ยนเฮ็ดจั่งซี้ค่ะเพิ่นห้ามเด้อค่ะปีนั้นเพิ่นห้ามบ่ให้ใช้ปี๊บเลย ค่ะทางไอ้ ไอ้รัฐบาลเพิ่นน่ะเพิ่นห้ามบ่ให้ใช้ปี๊บเลย จับพร้อม เพิ่นจับพร้อมค่ะที่อัดปิดหน่อไม้แต่ก็ ก็บ่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ก็มันก็ยังมีการอัดอยู่ค่ะ คือพวกโรงงานพวกหยังเขาเขาเขาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะก็อ่าเรื่องของเขา เขาก็สิตรวจสอบ อย. อิหยังของเขาคือว่าล่ะเนาะค่ะอันนั้นก็เรื่องของเขาเนาะค่ะเนาะเราก็บ่ได้ไปก้าวก่ายแต่สำหรับบ้านบ้านเรานี่จะเซานิยมกันแล้วค่ะเซานิยมที่จะอัดปิด อัดปิดไว้อยู่ไว้กินนะคะเพราะว่าถ้าอัดปิดก็เปิดแล้วจั่งซี้ก็ต้องกินให้เบิดนะคะ ต้องไปแจกกันไปแจกกันเพราะว่าตู้เย็นบ่มีใช้แต่ซุมื้อนี้ก็มีตู้เย็นแต่ตู้เย็นก็เราเก็บไว้หลายมื้อก็เสียคือกันเด้อค่ะเด้อบ่แม่นว่าเราเก็บไว้มันจะมันจะใช้ได้ตลอดไปเด้อค่ะ นั่นล่ะนี่ล่ะคือการเฮ็ดบ่ต้องบ่ต้องเฮ็ดหลายค่ะแต่ละถุงสำหรับเหมาะสำหรับแบบว่าแกง แกงครั้งเดียวเอาคือหรือเอามาทำอาหารกินครั้งเดียวเราจะเอามา เอามาผัดเอามาแกงก็เรื่องเรื่องของเราที่เราจะมา เฮ็ดผลิตเป็นอาหารของเราอีกตั้งหนึ่งนะคะสำหรับหน่อไม้หน่อไม้อันนี้เราก็จะเฮ็ดกันได้หลายอย่างนะคะเราจะเอาไปเคี่ยนเป็นเส้นจะเอามาหมกเอามาซุปก็ได้นะคะจะเอาไปแกงโดยการหั่นหั่นเป็นชิ้นหั่นเป็นชิ้นเฮ็ดเป็นผัก เราจะไปผัด อ่าเอาไปผัดใส่หมูกินจั่งซี้ก็ได้นะคะแล้วแต่แล้วแต่เราจะเฮ็ดกันนะคะแล้วแต่เราจะไปแกงใส่พวกกะทิแล้วก็แต่ผู้มักล่ะแล้วอันนั้นก็แล้วแต่ผู้ที่เอาไปเฮ็ดคือเป็นผักเราจะไปดัดแปลงเฮ็ดได้จั่งแยะหลายอย่างนะคะนี่ค่ะบ่อฟางก็มัดจั่งซี้ล่ะค่ะมัดให้มันเอา เป็นหยังจั่งค่อยเฮ็ดเป็นต่องจั่งซี้ค่ะ เนี่ยเขาเอิ้นว่าเฮ็ดเป็นต่องเนาะค่ะเนาะ จ้ะ เราก็มัด มัดเป็นคู่แล้วค่ะอ่านี่เขาเอิ้นว่าเป็นต่องต่องหนึ่งมันจะมีสองถุงนะคะเพื่อนๆจ๋าค่ะ นี่เฮ็ดเรียบร้อยแล้วค่ะเฮ็ดเรียบร้อยแล้วบัดนี้การเก็บบัดนี้การเก็บการเก็บเมี้ยนเก็บไว้ค่ะให้เราพยายามเก็บไว้ในที่ร่มนะคะเด้อเก็บไว้ในที่ร่มโดยที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะเด้อแล้วก็อย่าให้แดดอย่าให้แดดส่องถึงเขาค่ะค่ะนี่ก็ยายน้องเอามาเฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดสาธิตให้เบิ่งว่าถ้ายายน้องเก็บไว้ตรงนี้ก็คือมันร่มค่ะร่มร่มบ้านของน้องตรงนี้เป็นร่มค่ะแล้วก็แดดก็บ่ส่องถึง ค่ะอย่าให้แดดส่องถึงเขาเด้อค่ะเด้อ ค่ะ แล้วก็เราก็แขวนแขวนไว้แขวนไว้แบบนี้แล้วก็อย่าไปเอาอย่าไปเอาเต็งกองกันไว้บ่ดีค่ะเอากองกันไว้ค่ะเราก็แขวนไว้แบบนี้ค่ะการแขวนเราก็ อย่าอย่าให้เพิ่นเต็งกันอย่าให้เพิ่นทับกันค่ะเราแขวนแบบ แบบว่าเอาย้ายๆกันไปนะคะย้ายกัน เฮ็ดไอ้ไอ้เหลื่อมระดับกันไว้นะคะค่ะถึงมาถึงตอนนี้แล้วยายน้องก็ขอขอบคุณเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆจ๋ายายน้องก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจค่ะที่มาเป็นแรงกำลังใจให้แก่ยายน้องนะคะค่ะค่ะซึ่งยายน้องก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยค่ะนี่คือค่ะยายน้องก็เฮ็ดให้เพื่อนๆเฮาเบิ่งนะคะว่าเฮาเก็บไว้ลักษณะนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าเก็บไว้อย่าให้ถูกแดดค่ะเอาแขวนไว้จั่งซี้ล่ะค่ะเอาแขวนไว้ค่ะ ค่ะให้อากาศเขาถ่ายเทได้ดีเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆจ๋าแล้วก็ก็ได้สังเกตเบิ่งว่าน้ำที่เรา มันมีถุงใดบ่ที่มัน เปลี่ยนน้ำจะเปลี่ยนสีค่ะเราสังเกตตรงนั้นนะค่ะ จ้าสังเกตเบิ่งว่าน้ำจากของเพิ่นที่เราเห็นอยู่น่ะค่ะมันจะเปลี่ยนสีบ่ค่ะถ้าหากว่ามันเปลี่ยนสีก็คือหมายถึงว่าถุงนั้นค่ะมันจะใช้บ่ได้แล้วมันจะใช้มันมันสิใช้บ่ได้แล้วก็ถ้าเพิ่นบ่เปลี่ยนสีเยอะเราก็เอาเอาออกมาเราก็มามาเฮ็ดมาทำเป็นอาหารมาทำอาหาร ไอ้ใช้ได้เลยค่ะกินได้กินไปก่อนเลยหรือเราบ่กินเราเราบ่อยากกินเราอยากมาแพ็กถุงนึ่งใหม่คือจั่งที่ยายน้องเว้าให้ฟังก็ได้ค่ะมาแพ็กนึ่งใหม่แต่ถ้าเรามานึ่งใหม่ก็เสียเวลาเสียเวลาเฮ็ดใหม่โดนเพราะมันน้อยจั่งใดล่ะค่ะมันน้อยมันสิเสียเวลาเฮ็ดเราก็มาเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงแบบใหม่ชนิดใหม่ค่ะ ค่ะนี่ล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋า การถนอมอาหารแบบหน่อไม้ของเราค่ะค่ะก็จึงก็มาถึงตรงนี้ค่ะซึ่งก็ยายน้องก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะขอขอบคุณเพื่อนๆค่ะที่มาให้กำลังแรงใจกับยายน้องเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆจ๋าค่ะ ก็สังเกตนี่ค่ะตามจั่งที่ยายน้องบอกแหละค่ะห้อยเวลาเราห้อยเราหยังก็ให้เพิ่นเหลื่อมๆกันจั่งซี้ล่ะค่ะ ค่ะ ซึ่งก็ยายน้องก็ได้เบิ่งเบิ่งเบิ่งตรงตรงน้ำมันนี่ล่ะค่ะที่เบิ่งไว้ค่ะสูตรที่ยายน้องเฮ็ดนี่ก็บ่มันก็สิ เก็บไว้ได้โดนค่ะเก็บไว้โดนจนจนเป็นปีเลยล่ะค่ะเป็นปีจนเห็นหน้าน้องใหม่จั่งซี้ก็เราก็อยากได้ใหม่ค่ะซึ่งยายน้องเคยเอาไว้เอาไว้จนจนเห็นหน้าน้องใหม่เพิ่นเอิ้นว่าน้องใหม่หมู่หน่อไม้ใหม่เพิ่นเกิดมาเราก็เอาของใหม่มาจั่งซี้น่ะค่ะแต่ของเก่าที่มันเหลือมันก็ยังใช้ได้ค่ะมันยังใช้ได้ยังบ่เป็นหยังก็บ่เสียบ่เสียเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆจ๋า เนี่ยค่ะยายน้องเอามาเฮ็ดมาห้อยมาแขวนให้เพื่อนๆเราเบิ่งนะคะแขวนไว้แบบนี้ให้เราเฮ็ดไว้แบบนี้เด้อค่ะเด้อเพื่อนๆจ๋าผู้ใดที่อยากเฮ็ดก็แบบยายน้องค่ะค่ะมาถึงตรงนี้แล้วยายน้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะถึงตอนท้ายแล้วค่ะขอสวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านจงโชคดีนะจ๊ะ